สวัสดีครับคุณผู้ชม กับการรายงานข่าวที่สดตรงฉับไวในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด กับการเดินทางของแชมป์ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ น้องแก้มสุพิศลา กับตำแหน่งแชมป์สี่สมัยในตอนนี้ และถือว่าน้องแก้มเป็นขวัญใจในรายการเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่ไพเราะ หน้าตาที่น่ารักทำเอาหนุ่มๆหวาวุ่นกันเลยทีเดียว และวันนี้จะมีศิลปินเสริมโชคสองท่านเลยทีเดียวนะครับ คุณรุ่งสุริยา และคุณตรีชัยณรงค์ คุณรุ่งสุริยาได้เผยความรู้สึกใน เฟซบุ๊ก ในวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยมีใจความว่า ได้เจอน้องๆคนเก่ง ไรอัน ลีโอ น่ารักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเก่งขึ้นมากๆ และเพื่อนพ้องน้องพี่ในรายการไมค์หมดหนี้ Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม เร็วๆนี้ดีใจหลาย ฝากติดตามด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ และนี่คือข้อความของคุณรุ่งสุริยาได้เผยความรู้สึกกับสองหนุ่มที่ได้มาเจอในรายการ ทั้งชมสองหนุ่มได้ว่าเก่งมากขึ้นและน่ารักเหมือนเดิม และเป็นใครก็ต้องหลงรักสองหนุ่มอยู่แล้ว เมื่อได้อยู่ใกล้สองคนนี้นะครับ และแขกรับเชิญคนต่อไปก็คือคุณตรีชัยณรงค์ ศิลปินเสริมโชคคนที่สองนะครับ ที่มาในรายการและได้ร้องเพลงอีกด้วยนะครับ สนุกและไพเราะมากเลยทีเดียว แต่กลายเป็นจุดสงสัยของหนุ่มลีโอ ได้สังเกตเห็นคุณตรี หันไปมองน้องแก้มตลอดเวลาในการร้องเพลงนะครับ คุณตรีเลยตอบน้องลีโอไปว่า หันไปหากำลังใจทำเอาแชมป์อย่างน้องแก้มเขินอายกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสวยทั้งน่ารักเสียงดีอีกด้วย เป็นใครจะไม่มองใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม และวันนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาชมพร้อมกันในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นั่งรอหน้าจอ เข้าไปชมความน่ารักของหนุ่มๆ และน้องแก้มพร้อมกันวันนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว หากไม่อยากพลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ